ลุ้นกันพี่น้องครับเดี๋ยวลุ้นกัน
จ้า สวัสดีจ้า
ลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกันมาหา
มาลุ้นกันบ่าวจ่อยหว่านแหจ้า
ติดไปเนี่ย
มาลุ้นกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของไหนนอน ของไหนนอน ของอยู่ครับของอยู่ โอ้ยของหินของหิน ลุ้นกันครับลุ้นกันลุ้นกัน อ้าวยกแล้วพี่น้องยกแล้วบาทนี่ โอ้
มาลุ้นกันจ้าพี่น้องมาลุ้นกัน
ยังเนี่ย เด้อครับเด้อเด้อเด้อ
มาเบิ่งกันพี่น้องมาเบิ่งกัน อู้ อีพ่ออีแม่ ป้า
ปลาสูตรครับปลาสูตร
ด ป้า ด ป้าด โอ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เร็วเร็วเร็วทางนี้ทางนี้
ปลาสูตรครับปลาสูตร
ป้าดประมาณ2 โล ปานเทียเดียวประมาณ2 โล ป้าดดู
ยังเหลือครับยังเหลือ โอ้ขึ้นยาก ขึ้นยากขึ้นยาก
เด้อปู่เอ้ยย่าเอ้ยลูก ให้ลูกมัน
เอาพริกปุ๊บไปน้ำจ้าพริกปุ๊บไปน้ำไปพุ่นจ้า ตรงนี้ไม่ได้ครับ